หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ การปรับโฉมร้านโชห่วยที่มีตำนานมากว่า 70 ปี เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของผู้แทนธุรกิจรายนี้ ที่ได้คิดแปลงโฉมร้านโชห่วยให้เข้ากับยุคสมัย จนกลายเป็นร้านในดวงใจอีกร้านหนึ่งของผู้บริโภคไปแล้วครับ
ธุรกิจตรงนี้ครับผมของที่ร้านผมเนี่ยดำเนินธุรกิจมา 70 ปีแล้วครับส่วนตัวผมเองเป็นรุ่นที่ 4 แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปดูไชน่าทาวน์ของต่างประเทศมีสีสันมากเลยตรงนี้เป็นจุดแนวคิดที่เรามาคุยกับครอบครัวว่าเราอยากจะปรับให้มันดูร่วมสมัยกับถนนเยาวราชเส้นนี้มากขึ้น
นอกจากเสน่ห์ภายนอกของร้านโชห่วยที่มีสไตล์โมเดิร์นเทรดแต่ยังคงเสน่ห์ความเป็นเยาวราชไว้แบบนี้แล้ว ร้านนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่ที่การผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเองทำให้สามารถควบคุมทั้งคุณภาพและต้นทุนการผลิตไว้ได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยสร้างความแตกต่างจากร้านอื่นๆในย่านเดียวกันได้อีกด้วยล่ะครับ ในย่านเยาวราชนะครับต้องถือว่าร้านนี้เนี่ยสะดุดตามากเลยนะครับ คุณภาพประภามีแนวคิดในการตกแต่งร้านใหม่ยังไงบ้างครับ
คือเราต้องการให้มันแตกต่างแต่ก็ยังร่วมสมัยอยู่ในถนนเยาวราชเนี่ยครับก็ดึงความเป็นวัฒนธรรมจีนขึ้นมาแต่เรามีคอนเซปต์ว่าร้านเนี่ยเราอยากเป็น green concept ก็เลยใช้สีเขียวเข้ามาเป็นองค์ประกอบแล้วก็มีการจัดองค์ประกอบของร้านใหม่โดยการใช้ backdrop เป็นสีดำแล้วก็หน้าร้านเราไม่ขายของแต่เราวางจักรยานแทนเหมือนเป็นสถานที่ถ่ายรูปให้เวลาคนเขามาแล้วก็รู้สึกช็อปแล้วก็ได้ถ่ายรูปส่วนการจัดร้านนะครับเราก็วางสินค้าตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงบนเพดานเลยโดยมีบันไดเป็นบันไดเลื่อนลูกค้าก็สามารถช็อปเองได้ปีนบันไดหยิบของเองได้พอเราปรับร้านใหม่ปุ๊บเนี่ยสินค้าทุกรายการเลยเนี่ยเรายังขายในราคาเดิมอยู่ลูกค้ากลุ่มเก่าก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วที่สำคัญที่สุดเลยเรามีนักท่องเที่ยวที่เดินย่านเนี่ยเขารู้สึกว่าร้านเราน่าซื้อของ
และจากแนวคิดการแปลงโฉมได้อย่างน่าสนใจของร้านนี้ ก็ทำให้ยอดขายของร้านเพิ่มสูงขึ้นไปพร้อมๆกับการขยายฐานลูกค้าใหม่ ทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่รู้จักร้านจากอินเทอร์เน็ตและสังคมออนไลน์ต่างๆ รวมถึงกลุ่มลูกค้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเยาวราชอีกด้วยครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ดีไซน์เปลี่ยนแนวคิดครับแล้วก็มีประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าเข้ามาเสริมเนี่ยก็ทำให้เป็นการขับเคลื่อนทางธุรกิจที่คู่กันไปได้อย่างดีเลยครับ
การคิดต่างบนพื้นฐานของความเหมาะสมทั้งดีไซน์และการตลาด ก็จะช่วยเพิ่มฐานลูกค้าและเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจของคุณนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด